สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะล่าสุดทางด้านของอิสราเอลค่ะก็ยอมรับข้อเสนอหยุดยิงใหม่ของสหรัฐอเมริกานะคะส่วนฮามาสเองค่ะก็ได้รับข้อเสนอไปแล้วแล้วก็บอกว่ากำลังพิจารณาข้อเสนอนี้อยู่แต่ว่าถ้าดูในขณะเดียวกันอิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าโจมตีฉนวนกาซานะคะกาซาตอนกลางโดนโจมตีแล้วก็มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตไปรวม 45 คนค่ะมาดูความเคลื่อนไหวของโฆษกทำเนียบขาวนะคะแคโรไลน์ ลีวิตได้แถลงเมื่อวานนี้ว่าอิสราเอลนั้นตกลงยอมรับข้อเสนอหยุดยิงใหม่ของสหรัฐสำหรับการหยุดยิงในฉนวนกาซาแล้วก่อนหน้าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษตะวันออกกลางของทรัมป์นั้นส่งข้อเสนอดังกล่าวไปยังกลุ่มฮามาสแต่ก็ยังไม่ทราบว่าฮามาสยอมรับข้อเสนอหยุดยิงใหม่นี้หรือไม่แต่ว่าโฆษกทำเนียบขาวของสหรัฐก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของข้อเสนอหยุดยิงใหม่ดังกล่าวนะคะ ด้านสื่อสหรัฐค่ะ นิวยอร์กไทมส์ได้รายงานอ้างเจ้าหน้าที่รัฐบาลอิสราเอลที่รู้รายละเอียดของข้อเสนอใหม่นี้ว่าข้อเสนอนี้ระบุว่าในระยะแรกค่ะจะมีการหยุดยิงนาน 60 วันและจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าสู่กาซาโดยปฏิบัติการที่เป็นการผ่านเข้าไปได้เนี่ยจะควบคุมโดยสหประชาชาติหรือ UN ค่ะ
ในสัปดาห์นี้อิสราเอลโดยการสนับสนุนของสหรัฐเพิ่งเริ่มแจกจ่ายความช่วยเหลือแก่ชาวปาเลสไตน์ในกาซาโดยที่ไม่ได้ผ่าน UN นะคะและ UN ก็ปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือกับระบบการแจกจ่ายความช่วยเหลือใหม่ดังกล่าวด้วยแต่หากเป็นไปได้ตามข้อเสนอหยุดยิงใหม่ที่เสนอโดยสหรัฐก็จะเป็นการกลับไปแจกจ่ายความช่วยเหลือในกาซาผ่านทาง UN อีกครั้งหลังเกิดความวุ่นวายโกลาหลในกาซาตลอดสัปดาห์นี้นับตั้งแต่เริ่มการแจกจ่ายความช่วยเหลือโดยบริษัทเอกชนของสหรัฐซึ่งไม่ผ่าน UN อย่างไรก็ตามในสัปดาห์นี้สหรัฐและอิสราเอลยังคงขยายระบบการแจกจ่ายความช่วยเหลือใหม่ดังกล่าวนี้ให้กับกาซาต่อไปนะคะหลังจากที่สหรัฐและอิสราเอลระบุว่าตั้งศูนย์แจกจ่ายความช่วยเหลือที่ไม่ได้ผ่าน UN หลายจุดในฉนวนกาซาแล้วด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลแจ้งต่อครอบครัวตัวประกันที่ถูกฮามาสจับไว้ในฉนวนกาซาว่าอิสราเอลยอมรับข้อเสนอหยุดยิงใหม่ของสหรัฐแล้วค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่กลุ่มฮามาสได้เปิดเผยต่อรอยเตอร์สนะคะว่าฮามาสนั้นกำลังศึกษาข้อเสนอหยุดยิงของสหรัฐที่ปรับปรุงแก้ไขโดยสตีฟวิตคอฟค่ะซึ่งฮามาสนั้นจะพิจารณาข้อเสนอนี้โดยคำนึงถึงการจบการรุกรานและผลประโยชน์ของประชาชนของเรา ส่วนสถานการณ์ในฉนวนกาซานะคะอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบไอพ่นหลายลำโจมตีทางอากาศหลายจุดเมื่อวานนี้รวมถึงค่ายผู้อพยพปาเลสไตน์บูเรอิตในกาซากลางรายงานระบุว่าเครื่องบินรบของอิสราเอลยังคงโจมตีพื้นที่ต่างๆในกาซาอย่างต่อเนื่องซึ่งเจ้าหน้าที่การแพทย์ปาเลสไตน์ค่ะรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 45 คนรวมผู้เสียชีวิตที่ค่ายบูเรอิต 23 คนจากการโจมตีบ้านหลายหลังในค่ายแห่งนี้ซึ่งอยู่ฉนวนกาซาตอนกลางค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ